กูไม่ตื้อเราพี่น้องกัน นะ
ครับ
ผม
เติ้นไม่โกรธ
ไม่โกรธกูเกลียดไอ้ตัวลังดู นั่งรถเครื่องนี่ใจหนังเฉยๆใจไม่ได้ตั้งบอกคนขับมั้ง ใจไม่บอกคนขับมั้งไว้จนคน มันแหลมเกี่ยวหน้ากับกู กูหนังจุยจุย ก็อย่าพูดแบบนั้น ใจไม่ได้ตั้งถ้ามึงบอกตั้งน้องบ่าวนี้ไม่ใจจนกู
จริงครับนี่ผมไม่ไม่เห็นทางเลยแต่มันไม่บอกเราผมในจนเติ้น
เนี่ยมึงคนขับรถเด็ดใจมึงไม่เล่ตั้งเอง
ผมขับรถตรงเลขเก็บไม่นะ ความเร็วเกินตำรวจจับ
ทีหลังมึงเล่ตั้งแต่กูเล่กินไม่ให้เอง คนเราทำไรทำไมดี ทำไมดีอย่ามีปัญหา แค่รถมาชนคน ใช่ไหมล่ะ นั่งลังที่ลังเล่ตั้งมั้ง โอ้ยบ้านนี้ว่าเรื่องอีตายห้องแล้วกูเลย มีได้มีมั้งแหละ หาเรื่องคนแล้ว คนเราพูดจ้าพูดโยนในกรอบอย่าเย้ยเรื่องเพื่อนอย่ามาร้อย จิตจี้มีม คนเราแม่เอ้ยแม่พูดด้วยความดีแล้วไงปลอปลอปากหน้าปากกีมากู้กันมึงยัยมาแต่ไหน จิตจี้มีม
ทำได้เรื่อยหลายเบาวัน จิตจี้มีมจิตจี้มีม
แล้วไงจุ้ย ว่าเพื่อนเปล่า มาผมบายอนี่ อย่ามาย่อกับกูกูคนหัวขาด เนี่ยอย่ามาย่อ จิตจี้มีม ก็โทษกับไม่ปลื้อ กับมึงกูไม่เกลียด กูเกลียดได้ตัวยืนลังดก ยืนเปรตปลื้อไม่บอกเพื่อนว่ารถที่จน ลำเกี่ยวแล้วกับกูลาวก็อ่ำบ้าหลาบ้านกูเลย เกิดมาใจให้เปลืองงบที่จิ้น จิตจี้มีม
โอ้พ่อเบาอย่าด่านะกูโบคุยตอบวัน
แยม
เล่เราเป็นเด็กด่าเอาด่าเอา
แยม
แม่ไม่ใจกล้องด่านะแม่เป็นผู้มีพระคุณนะ แม่เกิดกูมแกแม่โตรามันแกน้อยกูแหละเกิดกูนักตั้งกาวลูกเพชร อย่าด่ากัน
แยม ให้ได้หลายเปรตโนตีแยมก็แล้ว ให้โนจิตชี้มิม ให้ตีแยม ตึงกูอยู่ครั้งเหยียดแม่ เนี่ยก็ยายเหยียดแม่ สามสิบบาทไม่มีปัญญาซื้อกันรู้อย่างละเหยียดแม่
อยู่เฉยๆล่ะ บาท หวนไม่เลิก
อย่ารบกันไปลองเอ้ยดูเถอะ คนเรามีไรเคลียร์กันนะลองนะ พี่ลองนู้นกันอย่ารบนะไปลองนะ
กูเว้นกับมึงไงบ้ากว่าป้าตะเบกับมึงกูตบแยม
จีจี้มีม
เย็ดไหมอ้าวมึงอย่าใจใจ อะไรตีดาเด็กเอาไปควังมันน่าเกลียด ลูกหลานเยาวชนซื้อไปแล้ว มันทำเรื่องคนแก่นี่กู อันในรูปนั่งหรืออย่าตื้อ เห็นไหม ใช่
พี่ลอง
เออนะโยโบรใจโอ้งอย่างโตข่มขืนคนโยโบรปนี่กว่าไม่เคยข่มขืนแล้วนี่กูอ่ะ
อย่าดูโต๊กนะ ฉันถึงอยู่ไม่ห้ามกันฉันตั้มคนใจแล้วบ้านไม่รอดไปไล่คนแล้วแหละ
ต่ำร้อยตึงคนใจลบบานไม่รอด
ไม่ต่ำเจ๊จะหลักดอกเจรอดไว้เนี่ย แล้วบ้านไม่รอดเลย
โยก็ไม่ใจห้าม
เห็นหน้าเงียบเงียบหนูควาดเรียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบหนูกินเรียบระวังไว้นะ เห็นอยู่โบลโบลได้ผัวอยู่นะคะ
เออ
กิ๊กอยู่ในตู้จื้ออยู่ใต้เตียง
แคว้นเขาขึ้นต้นลูกเนียง ขึ้นไปจอยโอ้แม่งพลาด โหลเปรียดอะไร มึงลองเป็นมังไงบองล่าเมื่อนี้นี่ บายบายอยู่แล้วกู ลองเป็นกันในเพลงนี้กูจบ ทอมอยู่ในตู้โคกอยู่ใต้เตียงยายอยู่นอกระเบียงตำรวจกำลังจะมา ตำรวจเราเราเป็นตำรวจไทยถ้าได้สามใบเรามาหวนกาแควห้องเจ็ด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 เฮ้ย โรงพักตรงนี้เงียบเงียบ ไฮ เมื่อกี้ก็มาแจ้งจับวีรพลไปแล้ว เราจัดการจับคนใหญ่เลยเจ้านี้
เออเจ้าหน้าที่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 
ใครอ่ะ
ไอ้ยะ เออผู้หมวดผู้ชา เออสารวัตรร้อยเวรร้อยเอกปันโต
เอาจากตำแหน่งพอนะ
นี่เป็นตำแหน่งไรครับ
หมวดหมวดหมวด
โอ้หมวด
ครับ
ไปสอบที่ไหนได้เป็นหมวด
ไม่ไม่ได้สอบอะไรเป็นหมวดเฉยๆเป็นหมวดวันที่กินนมจีนหนอบัวบอก
น้องปะแหวน
อย่างเงี้ย
ใช้ตรงเป็นหมวด
ไม่หมวดเกี้ยวก็ไปปลื้อ มันเกะกะหน้าร้านมันพันลิ้นน่ะ
เออผลปอมดบอก
ทำไม มีเรื่องอะไรมาแจ้งความ
ลูกสาวผมตกคมเอง
ข่มขืน
อย่าเตี้ยงแต่ผมเห็นมันเองคนแล้วคม กระทำจำรุด
อ่า ลูกสาวโดนข่มขืน
ครับ
เวลาฟ้าใด
ที่สิบเอ็ดนาฬิกาตาย
ที่สิบเอ็ดนาฬิกาตาย ที่สิบเอ็ดนาฬิกาตาย วันอะไร
วันอาทิตย์รุ่งขึ้นวันกันนั้น
วันไร
วันจันทร์เลย
อ้าว ยายควรดี ไหนอะลูกสาวเธอถูกข่มขืนครับไปเบิกตัวรากมาไม่ใช่รากกับจูดจูด เฮ้ยจูดกับรากเหมือนกันแหละไป
ลูกสาวมานี่ลงมา น้องสันโตส สันโตสลูกพ่อ สันโตสมานี่ลูกสันโตส
ใครข่มขืนมันลง มันเมาไหม ชื่ออะไรไม่รู้นี่ลูกเธอ
กับลูกว่ามาลูกแต่แต่ลูกเจ้าเลยครับ
อ่าชื่ออะไร
ชื่อสันโตสค่ะ
นามสกุล
โปดการค่ะ
สันโตสโปดกาด
ค่ะ
แจ้งความเรื่องอะไร
เรื่องข่มขืนค่ะ
ข่มขืนตรงไหน แจ้งความเรื่องอะไร
เรื่องข่มขืนค่ะ
ข่มขืนตรงไหน
แต่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
ไม่บอกก็เลยดูนะ เป็นไงบ้างตอนที่โดนขืน
หนุกค่ะ
อืม ให้มาแจ้งตำรวจไร กวนกัน เล่าเหตุการณ์ตอนที่โดนข่มขืน
คือตอนนั้นนะคะ หนูเนี่ย คือ คือหนู
เล่าดิ
ตัวกูก็มากันกัน
ว่าไงตอนที่โดนข่มขืนเวลาตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นหนูจะเดินไปเที่ยวค่ะ หนูจะไปตลาด ได้มีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณสิบกว่าคนได้ มันวิ่งไล่หนูมาค่ะ บังเอิญว่าข้างทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นป่าละเมาะด้านขวาเนี่ยเป็นตลาดคนเยอะๆหนูก็เลยวิ่งเข้าไปแอบ
มาแอบในตลาด
ไปแอบในป่าค่ะ พอหนูไปถึงในป่าแล้วไอ้พวกวัยรุ่นมันเดินตามหนูมานะคะพอมันตามหนูมาแล้วก็ หนูโกรธมันมากค่ะหนูตะโกนด่ามันเลย
หนูด่ามันว่าไง
หนูด่ามันว่าเรียงหน้าเข้ามา แต่มันก็กลูเข้ามามัดหนูค่ะ พอมันมัดหนูมันแก้ผ้าหนูถอดเสื้อหนู
วายวายวาย
ไม่กับลูกกัน
ทีนี้เนี่ย
แล้วมันมัดหนูค่ะ มันมัดหนูจริงๆข้างใน คือมันจับขาหนูไว้ จับขาหนูสองข้างหนูดิ้นดิ้นจนขาหลุด
พอขาหลุดแล้วถีบมันเลย
ไม่หนูเอามาเกี่ยวเอวมันไว้ค่ะ มันมันทำหนูทารุณนะคะ มันช่วยกันมัดเท้ามัดมือค่ะมันมัดมือหนูหนูกัดมือมัน จนว่ามือหนูหลุดออกจากมือมัน หนูเอามือปลายปลายไปเจอต้นไม้อันเท่าขาได้
เจอต้นไม้ควานต้นไม้ได้แล้วก็ควาดไปบนหัวมันเลย
เอามารองหัวหนุนค่ะ
อย่าให้เจ๊รูปกดีที่
อย่าให้เจ๊รูปกดีที่มันได้ประมาณเด้อ ช่วยหน่อยนะคะตำรวจคะ ช่วยหน่อยค่ะจับโจรให้ได้เลยบอกเขาด้วยว่า
ว่าไง
ไว้มาทำเหมือนครั้งก่อน
เออไปมาสองคนนายก็ได้มามามา นี่เด็กๆก็เก่งเจนี่เด็กๆก็เก่งไป รูปนั่งออกรู้จักถูกตัวคนใหญ่ไหมจัดเรือจริงคนตายมันเรา ไม่จำได้ปึ๊ดขนาดแต่ต่ำใจรูปไหนออกไอ้พอดำๆเตียงเป็น ไอ้พอรอมันนี่เตียงไป นัวลูกเตียงมาแล้วอย่ารองลูกเล่เตียงเตียงมาเตียงมา ขนาดกูออกมายืนก็ว่าเตียง เอิมแปลกันหลังตีกูก็ว่าเตียง มึงมันน่ะเตียง ใกล้แล้วไม่ใจมึงเตียง ไม่รู้คุมนึกว่าคุมมาริโออ่ะ มาริโอโยมใจดมโกโยม ก็แนะนำให้เด็กมันรู้จักบ้างสิหนุ่ย จำไว้นะลูกนี่ลุงนุ้ยนะลูกนะ นี่ลุงโน่นุ้ยนะลูกเวลาครูตามหรือว่าเด็กปากอื่นมาก็ได้บอกตัวว่าเราคนตายนี่ลุงโน่นุ้ย อันนี้ลุงเตงลูกเอ้ยจำไว้นะลูกนี่ลุงเตงเนี่ยเป็นขวัญใจของน้องๆเอาปากใต้อันนี้ลุงเตง เฮ้ย แน่ กุมก็ตรวจไปลองนาพ่มพิษไปแล้วไม่ปลื้อหรอก